เอาเปิดราคาครับของว่าพ่อว่านครับมื้อนี้มีสองชุดงามงามครับพี่น้องครับ ชุดนี้บ่ได้แลก บ่ได้แจกเด้อบ่ได้แลก <laughs> เศร้าแลกแล้วเด้อพี่น้องเมดโปรแลกแล้วเด้อแลกเกือบเมดคอกเศร้าแล้วโคมนี่มาเบิ่งโคมแรกครับเป็นโคมแม่ลูกลูกตัวแม่ครับ ลูกลูกเอาฟอร์ดอย่างดีครับแม่แม่สมระบบพ่อว่าน
แม่บ่ทันได้สม
แม่บ้านได้สมครับ
กับบ่ทันจักแนว
เป็นแม่หัวหลุนครับ โคมนี่ครับพ่อว่านเปิดไว้ครับ
สองหมื่นเจ็ดพัน
สองหมื่นเจ็ดพันแม่หัวหลุนแม่สูงร้อยสี่สิบสี่สิบเพียงนี่แหละครับ
สี่สิบห้าอยู่
สี่สิบห้านี่ครับลูกเป็นลูกสาวเอาฟอร์ดครับนี่นั่นหนาครับเบิ้งใกล้ๆครับ เบิ้งไก่แห่งใหญ่เด้อพี่น้องพุ่นนะพุ่นนะ แห่งไก่แห่งใหญ่หัวหูกระดอ แข้งขาครับหูแห้งอ้าวตัวนี้ก็ได้ <laughs> นี่เบิ้งแม่พอดีเลยครับเบิ้งแม่ครับ แม่ลำตัวยาวโครงสร้างใหญ่สูงร้อยสี่สิบห้าเกือบ
สี่สิบห้า
พี่เบิ้งครับ หูดีครับสองหมื่นเจ็ดพันครับนี่คือง้อชุดแรก หัวหลุนอย่างดี เบิ้งครับ เล็บงามอยู่เด้อพี่น้องเล็บงามอยู่เพศสีดำดี ลูกตัวใหญ่ดี คุ้มค่าคุ้มราคาครับชุดนี้ครับ
อีแหล่อิ่มมึงไปยัง
สองหมื่นเจ็ดพันครับ
เขากำลัง
นี่ครับสองหมื่นเจ็ดพันเด้อชุดนี้ครับลูกสาวออฟฟอร์ดครับโคมนี่ครับสองหมื่นเจ็ดพัน แม่ล่อผสมครับหรืออาจสิขึ้นหลายรอบแล้วก็ได้ เพิ่นบ่ได้หัวซ่าสมครับตัวนี้ครับสองหมื่นเจ็ดพันครับโคมนี่ลูกออฟฟอร์ดครับงามๆครับ สองหมื่นเจ็ดลดแรกแจกแถมแล้วมือนี้ครับ ปุ่นเบิ่งลูกครับ ถ่ายครับเปเล็บเสียบเลย บันถ่ายใหญ่ๆครับบันถ่ายใหญ่ๆ อ้าวผู้ใดบ่ทันเห็นคลิปนี้ครับฝ้าวเด้อ สองหมื่นเจ็ดตามหาเจ้าของอีกแล้วโคมนี่สองหมื่นเจ็ด
ส่งฟรีสามร้อยโล
ส่งฟรีเอาไปเลยมือนี้สามร้อยโล สามร้อยโล
สามร้อยโลใกล้ๆนะครับ
จัดไปสามร้อยโล นี่ สองหมื่นเจ็ดนี่คือง้อชุดแรก อ่าชุดที่สองต่อตัวนี้เป็นลูกสาวช็อกโกแลตครับ เป็นลูกช็อกโกแลตแม่สมได้แล้วหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนยังบ่ทันมีอาการขึ้นอยู่ อาจสิติดก็ได้เอาเป็นรุ่นเอาพี่น้องคมนี่เปิดไว้เท่าใดพ่อว่าน
หมื่นเก้าพันห้าร้อย
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยได้ง้อใส่ใหญ่ ลูกช็อกโกแลตอย่างดีนี่ลำตัวยาวดีขนาด นี่แม่ครับ แม่สมแล้วเดือนหนึ่งเด้อพี่น้องหนึ่งหมื่นเก้าพัน นี่คือชุดที่สองครับหมื่นเก้าครับ เด็ดแห้งครับมือนี้เด็ดแห้งครับสองชุดเด็ดเด็ดเลย หมื่นเก้าได้ง้อใส่ใหญ่เด้อ บ่แม่นใส่น้อยเฮ็ดเก่าได้นี่
ร้อยสี่สิบ
พี่แม่สูงร้อยสี่สิบครับ พูนนะ กกหางครับกกหาง ลำตัวยาวดี
เปิดไปที่ละ
เรียบดี นมกะซี เล็บกะสันเอาหมื่นเก้า แม่หน้าตางามครับ หญ้าเล่นหลายครับไผหญ้าเล่นหลายเอาไปอัดหญ้าเข้าไป ให้ลูกเด็ดแห้ง
เอาลูกมา
ให้ลูกเด็ดแห้งครับ พูนลูก ลูกช็อกโกแลตครับ สี่เดือนห้าเดือนแล้วลูกช็อกโกแลต พูน
โอ้โห
เบิ่งครับ ยกชุดเลยก็ได้เด้อพี่น้องครับเพราะว่าสามารถลดให้ได้ ส่งฟรีสามร้อยโล พูน สุดยอดอีหลีครับชุดนี้ครับ เอามาโคมได้ครับ โทรหาพ่อว่านได้เด้อ
บ่หลายยังบ่หลาย
พิกัดบ้านหนองแสงครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญพุนะพุนะพุนะ หู้ครับสองชุดนี่หู้หู้
แล้วแล้ว
สองหมื่นเจ็ดกับหมื่นเก้าครับ อ่ะสนใจโทรด่วนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม